ขอนอบน้อมพระพุทธองค์ ผู้ทรงที่มี พระ กรุณาและมหากรุณามหาเมตตานะครับ วันนี้ก็ หลวงตานะครับหลวงตาท่านก็ขัดสีนะครับ เตรียมจะพ่นสีใหม่นะ ก็มาดูนะมาดู ท่านทำสีนะก็ร่วมสละปัจจัย กับท่านไปแล้วนะร่วมบุญกับท่านไปแล้ว แล้วก็ ซื้อขนมมาให้พวก พระและกชีได้ กินกันเนาะตอนนี้ก็พักกินข้าวกันอยู่เนาะ ส่วนหลวงตาท่านก็ หลวงตาก็ท่าน กำลัง ผสมสีนะตอนนี้เป็นสีขาวนะครับ สีขาวนี่รองพื้นก่อนนี่องค์เล็ก
20 นาทีเดี๋ยวไปสีทอง
<laughs>
จริง เนี่ยกำลังจะสีทอง
หลวงตาบอกอีก20 นาทีเป็นสีทองครับ
กำลังจะทำสีทองแล้ว
ครับ อันนี้ขัดก่อนใช่ไหมครับหลวงตาเนี่ย
เช็ดหน่อยๆก็ใช้ได้เลย
อ๋อแล้วเขาเราเช็ดแล้วก็ลงสีขาวรองพื้นใช่ไหมครับ
อ๋อต้องเอาขัดล้างดีๆลูกต้องเอาฝอยขัดหม้อ
อ๋อครับ
ขอก็มากำเสร็จแล้วก็อะไรตอนนั้นเสร็จแล้วก็เราก็ค่อยทำ ทุกขั้นตอนต้องมีการขอก็มากำ
อ๋อ ครับอ๋อต้องมี
บางทีลูกเทวดาเนี่ยเขาบางทีเขาติดอยู่เนี่ย
อ๋อ ครับ
เคยทะเลาะไม่ใช่ทะเลาะเขาร้องไห้
อืม
เพราะว่าอย่างนี้ผมไปทำที่ตรงนั้นทำ พระใหญ่เงี้ย
ครับอาจารย์
10 พระองค์ นี่ก็มีพระปูนประมาณองค์ขนาดนะ
ครับ
3 องค์ใหญ่เท่าผมองค์หนึ่งแล้วก็โตผมองค์หนึ่งก็ขนาดองค์
ครับ อืม
อยู่ในวิหารผมก็จะกลับแล้ว
ครับ
จะกลับพอมันเย็นก็นอนค้างสักคืน
อืม
ปรากฏว่านอนค้างร้องไห้มาเลย2-3 คนนะ
อ๋อครับ
ไม่ใช่พูดเล่นๆนะพูดกันฟังเลย
อืมทำสีพระนี่ไม่ธรรมดานะครับทำสีองค์พระเนี่ย
เขาอย่างนี้หมายว่าเขามาร้องไห้ผมก็ถามเป็นไรหรือ
ครับอืม
เขาได้วิมานกันได้สวยพระองค์เขาเรียกเราพระองค์ท่านเลยก็เห็นแสงเลยนะ
ครับ ครับครับครับ
พระองค์ท่านเนี่ยผมเขามีวิมานกันสวย
เออ
อายเขาดูเนี่ย
เอาโอ้ย
อายเขาผมอายเขาเลยจังเลยเขาได้วิมานกันสวยพระลูกเทวดาเขาไปอวดว่าเนี่ยมีพระมาทำวิมานให้ใหม่ได้สวย
ครับอืม
ผมอายเขาช่วยทำให้หน่อยผมอยู่ที่ไหนแล้วอยู่ที่วิหาร
อ๋อ
ผมพอดึกๆก็ไปเปิดประตูดูอ้าวมีจริงผมก็ทำจ้ะ
อ๋อพระอาจารย์เลยไปจำพระให้เทวดานั้นอีก
มันจะพูดเล่นๆวัดแถวนี้แหละที่เราจะทำเนี่ยเราต้องบอกนะไม่ใช่ทำเล่นๆตรงเดียว
อ๋อครับ
ผมรู้ว่าเทวดาบางทีเดี๋ยวก็ถามคุณเป็นใครเขาเป็นเจ้าภาพที่ว่าเป็นเจ้าภาพปั้นนั่นแหละ
อ๋อ ครับครับ
3-4 พี่น้องเขาเป็นเจ้าภาพปั้นพอตายจิตมันแบบว่ามันไม่ไปลงนรกอะ
อื ม อืม
ปฏิพัทธ์คือจิตพอใจก็เป็นลูกเทวดาก็ยังดีเรายังมีที่ยึด
อืม อืมไม่ธรรมดานะครับครับอืม
แล้วการทำตรงนี้มันยังมีที่ยึดอยู่ที่ลงนรกเนี่ยก่อนตายปุ๊บมันอย่างเงี้ย เขาก็หลุดพ้นที่บางคนกราบไหว้มาแล้วก็ตัวเนี้ยจะดีดเป็นไม่ต้องลงนรกกันนะหลายชาติ
อืม อืมเนี่ยครับฟังไว้เป็นวิทยาทานนะครับเป็นถ้าเราเป็นหลวงพ่อท่านบอกว่าเทวดาประจำองค์พระใช่ไหมหลวงพ่อ
มันไม่ต้องลงนรกหลายชาติ คือมันจำเป็นเจ้ามันเป้ามีพอใจปฏิพัทธ์พอใจองค์พระอะไรบางทีปั้นแล้วเป็นเจ้าภาพเงี้ยนึกออกไหมลูก
อ๋อครับครับอืม อืมครับครับ
เป็นเจ้าภาพพอดีใจโอ้โหถึงคนนี้ประมาณนั้น
อืม
พอตายแล้วบุญจะไปเป็นเทวดาชั้นสูงไม่พอลงนรกก็มันก้ำกึ่งอยู่
อืม อืม
ปึ๊บก็ปรโนภาพก็กลายเป็นลูกเทวดาก็ยังดีนะผิวพรรณงามื
อ มครับเนี่ยเห็นไหมบุญทำองค์พระไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
ก็อยู่ที่องค์พระ องค์อยู่กับองค์พระเลยก็ยังดีอยู่ได้เป็นร้อยเป็นพันปีทุกคน
นี่อันนี้หลวงตากำลังทำใหม่นะครับเนี่ยกำลังจะทำสี
นี่พอเนี่ยเขามาได้ฟังโน่นฟังนี่เขาก็หลุดเป็น
อันนี้จะพ่นสีทองใช่ไหมหลวงตาเนี่ย
ประมาณ20 นาที
พ่นสีทองนะครับหลวงตาพ่นสีจะมีขันด้วยแมวสุดยอดเลยหลวงตานี่ไม่ธรรมดา
20 ปีนะสีทอง
หลวงตาทำมาหลายที่นะเนาะหลวงตาเนาะ
น่าจะเป็นพันองค์
โอ้หลวงตาบอกจะเป็นพันองค์แล้วครับเงี้ยประสบการณ์
ไม่ใช่ เกินพัน
เนี่ยหลวงงานประสบการณ์หลวงตาเยอะมากนะครับการทำสีพระนี่เจอทั้งเทวดามาอวยพรก็มีเจอเทวดาร้องไห้ก็มี
เพราะร้องไห้เพราะไม่ได้วิมาน
<laughs> อ๋อครับ
ที่ร้องไห้เพราะไม่ใช่เสียใจแล้วเพราะไม่ได้วิมาน
องค์อื่นได้
เขาก็ได้กันนะ
องค์อื่นได้ครับ
พอนั้นโหผมยังอ้าวโอ้จริงเว้ย
ครับนี่เป็นเรื่องอจินไตยนะครับท่านครับนี่เป็น
พอดูที่ไปเปิดนั่นก็มี
ครับเป็นเรื่องอจินไตย
จ้า เจ้าค่ะจ้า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 
เป็นเรื่องอจินไตย
ไม่อ๋อยัง
ครับอันนี้แม่ชีเวียดนามมาช่วยนะครับอันนี้เป็นคนเวียดนามแต่ก็มาบวช
ไม่เป็นไรไม่มีเดี๋ยวก็ว่ากัน
แล้วก็มาบวชในต่างประเทศนะครับมาบวชวัดเรานะครับไม่ธรรมดาเนาะ
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียด บางครั้งทำเนี่ยมีอยู่ที่เดินทางต้องกลับมาลาดลงมาเลยนะ
อืมครับอาจารย์
พอเป็นวันพระวันพระ15ค่ำวันเพ็ญเนี่ย
อืม
วัดอาสาหรืออะไรเพ็ญเดือน 3นี่แหละผมไปทำที่ดงบาก
ครับอืม
ปรากฏเทวดาลงมา ถ้าเป็นหนี้ถ้า60
อืม
ล้านผมจะช่วยไม่เป็นไรว่างั้นเลยนะ
อื
ผมไม่ช่วย
ม อืม
เดี๋ยวประชุมกันประมาณไม่เกิน10 วันเดี๋ยวจะลงมาบอกผมว่า
ครับครับ
โอ้โหมันน้ำตามันไหลทำพระปางนี่แหละเนี่ยปางเนี่ยชัด
อืมน้ำตาหลวงตาไหลออกมาเลย
เราก็ไหลสิมันดีใจเนอะบอก
อ๋อ ปลื้มปิติ
มันมีมันปีติด้วยไหลมันบอกไม่ถูก ตามันไหลโซกโซกแล้วทำคนเดียวปีนขึ้นเป็นลงประมาณนั้นแหละ
อืม
ที่เราเป็นกรรมเยอะไงเคยไปทำเอาพระฝังดินบ้างเอาอะไรต่ออะไรไปขายพระเงี้ย
อ๋อเหมือนหลวงพ่อบอกว่าต้องมาทำชดใช้ชดเชยตรงนี้ครับอืม
ใช้เนี่ยเราก็ชดใช้อยู่ที่เราบางคนไม่รู้ที่ว่าทำเป็นบุญมันไม่ใช่มันก็นั่นแหละแล้วแต่เราทำใหม่ก็ได้บุญไป
อืมครับครับ อืม
แต่ถึงก็พ่อฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยสร้างพระ2 เม็ดเนี่ยรับรองว่าชาติต่อไปที่จะตายเนี่ยไม่ลงนรกรับประกันให้
อ
ของปีติเนี่ยก็บอกเลยเพราะว่า
ืม โหสิโหสิโห
ทำให้คนก็กราบไหว้กันแต่มัน2 เม็ดมันก็เป็นแสนอยู่
อืม 2 เมตร
แต่ถามว่า
ความกว้างความยาว2 เมตรใช่ไหมอาจารย์
สร้างหน้าเม็ดหน้าตักนี่เม็ดนึงเนี่ยหน้าตักนี่เม็ดนึง
เออโอเคนี่กี่โมงแล้วเนาะ
แต่ทำตรงนี้ปิดเดี๋ยวปิดนรกให้ชาติหนึ่ง ชาติที่ตายนั่นแหละแทนที่ลงนรกไม่ได้ฆ่าพ่อแม่คิดดูกันแหละยังช่วยได้เลย
อืม ครับ อืมอมิตรพุทธอืม
ที่บางทีเราไม่รู้กันเห็นเขาทำก็จะไปดูถูกดูหมิ่นเห็นว่าเห็นได้ตังค์มั้ยผมได้ทำประมาณ3 ล้านที่หมด
โอ
ที่บ้ริจาคนี่ก็ผมเท่านั้นเนี่ย ผมไม่ได้บอกหลวงพ่อเลยนะตังค์
อืม อ
เนี่ยืทุกองค์เนี่ย
ม ครับ
หลวงพ่อไปเห็นว่านี่มีแต่คนพูดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพ่อ มันพูดเองคิดเอง
อมิตรพุทธ
นี่พอเราซ่อมกันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวพ่อว่าเอ้าก็ทำให้ดีว่าอย่างนี้เนาะ
ครับ อืมครับครับ
นี่แต่พอดีนี่แตกหลังก็ไม่รู้นะแตกเพราะ 20 กว่าปีแล้วตก30 ปี
อืมครับ ครับครับ อืม แต่ผมมานี่ผมรู้สึกมาเดินแล้วรู้สึกได้พลังนะจากหลวงตา
มันก็ได้ดิเพราะว่าอนุภาพบางทีช่วงเราทำเนี่ยเราก็บางทีเขามาดูที่ไม่รู้เลย
ครับ เนี่ยเวลาเดินโพ่งออกกระจายออกแบบไร้ขอบเขตรู้สึกมีอานุภาพ
ทีเขาเราเขามาดูเนี่ยเราเห็นก็บ้างไม่เห็นบ้างไอ้นี้พูด
อ่า
เพราะว่า
ครับครับ
เรื่องนี้เราผ่านมาเยอะ
อ๋ออาจารย์วันนี้ผมจะไปธุระนะอาจารย์ขอบคุณมากครับสาธุสาธุ
ก็ไม่เกิน 20 ปีถ้ายังไม่ไปได้ถ่ายรูปแล้วนะ
ครับครับอาจารย์ขอบคุณมากพอดีอาจารย์ตุ๋ยนิมนต์ไป
สีทอง บอกกระทัดด้วยก็จะลืมทดดูวิทยุกัน
ฮะ
มาแล้วนู่น ที่ทัดแล้วจะลืมวิทยุ
โอเค เอออาจารย์ขอบคุณมากครับพระอาจารย์ครับสาธุสาธุขอบคุณครับ
ครับ
สุดยอดสุดยอด นี่ครับพระหลวงตาฝีมือหลวงตานะครับเนี่ยสุดยอดมากเลยโอ้โหประสบการณ์อันโชกโชน
ทั้งหมดขายด้วยเลยลงรถทั้งหมด
ทางนู้นด้วยทางนู้นด้วยเดี๋ยวมาวันหลังนะจะมาถ่ายรูป แต่ <coughs> ตอนนี้ไป
เนี่ยบนนี้ทั้งหมดใหญ่ๆนั่นแหละ
ขับไปธุระก่อน
ทั้งเล็กทั้งใหญ่
ขอบคุณมากสุดยอด
ครับ ชัด เอาวิทยุมาด้วย